คำอธิษฐานปลดล็อกความเศร้าความโกรธและความอิจฉา ข้าพเจ้าเปิดใจในเวลานี้ เพื่อยอมรับทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตัวข้าพเจ้า ไม่ตัดสินไม่ผลักไสไม่เกลียดชัง ข้าพเจ้าเห็นความเศร้าในหัวใจ ข้าพเจ้ารู้ว่ามันเกิดจากความรักที่ไม่ถูกรับฟัง จากความหวังที่ผิดหวัง และจากการพยายามยึดถือในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง วันนี้ข้าพเจ้าขอวางความเศร้าไว้อย่างอ่อนโยน ขอให้มันหลอมละลายกลับคืนสู่แสงแห่งความเข้าใจ ข้าพเจ้ารู้สึกถึงความโกรธที่ยังหลงเหลือ มันคือเสียงร้องจากความไม่เป็นธรรมความกลัวและความเจ็บปวด แต่ข้าพเจ้าไม่ใช่ความโกรธนั้น ข้าพเจ้าคือผู้เห็นผู้เข้าใจและผู้ปล่อยวาง ขอพลังแห่งการให้อภัย ไหลผ่านหัวใจข้าพเจ้าและทุกผู้คนที่เกี่ยวข้อง ขอให้ไฟโกรธกลายเป็นเปลวเทียนแห่งปัญญา ข้าพเจ้าสัมผัสได้ถึงความอิจฉาในมุมหนึ่งของใจ ความอิจฉานั้นเกิดจากการลืมเห็นคุณค่าของตนเอง วันนี้ข้าพเจ้าขอหันกลับมาโอบกอดตัวเอง ขอเห็นความงามในเส้นทางของตัวเอง และขออวยพรให้ทุกคนที่ข้าพเจ้าเคยอิจฉา ประสบสุขและเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าก้าวเดินต่อไป ในนาทีนี้ข้าพเจ้าขอปลดล็อกพันธนาการทั้งหมด ที่เคยกักขังจิตวิญญาณข้าพเจ้าไว้ในความเจ็บปวด ขอแสงแห่งความรักความเมตตาและความเบา จงไหลผ่านข้าพเจ้า ทำความสะอาดหัวใจ เยียวยาความคิด และเปิดทางสู่การเริ่มต้นใหม่อย่างบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอคืนอิสรภาพให้กับตัวเอง ขอเลือกที่จะเป็นผู้ที่รัก ผู้ที่ให้อภัย และผู้ที่เป็นอิสระ ในนามแห่งแสงแห่งจักรวาล ขอให้ทุกพลังงานลบจงละลาย และขอให้ข้าพเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับพลังบวกอย่างแท้จริง ขอความสงบความรักและการปลดปล่อย จงเกิดขึ้นณบัดนี้